สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหนูพาสุนัขสอน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ รับผิดชอบในส่วนของตำบลกันตังใต้แล้วก็ตำบลโคกยางค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะนำทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมในส่วนของตำบลกันตังใต้กันก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปรู้จักกับกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรตำบลกันตังใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวนุภาสนักสอนค่ะ เป็นเกษตรตำบลนะคะ วันนี้ก็เรามาพบเจอกับ พี่น้องเกษตรกรกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรตำบลกันตังใต้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับประธานกลุ่มนะคะ เดี๋ยวให้ประธานกลุ่มแนะนำชื่อนิดนึงค่ะ
ค่ะ ปราณีเป็นโลกค่ะ ประธานกลุ่มเกษตร ตำบลใต้ค่ะ
นี้นะคะเราก็ มาร่วมกันนะคะ มีสมาชิกมาร่วมกันในการทำกิจกรรมของกลุ่ม ก็คือมีการรดน้ำ ผักที่เราปลูกเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการแบ่งเวร รดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีการแบ่งเวรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เปลี่ยน ตั้งไว้สองเว้นกับเว้นจ่าเว้นเย็น ตอนจ่าก็3 คนตอนเย็นก็3 คน คือปกติก็ต้องการกรีดยางคนมาก็ต้อง คนที่ไม่กรีดยางมาทำก่อน
ตอนนี้เรามีปลูกผักอะไรบ้างคะ
ก็มีหมากเกลือก็มีโบกกิ้งก้าอะไรเนี่ยก็ตึงกลิก
มีพริก
กับ หมากเกลือ
มะเขือเปราะ
แต่ ก็โบว่าเอาก้ามาลุงไว้มั่งแล้วก็เนี่ยว่าเอาโบว่า
ค่ะ
อะไรทำมันไฟได้เป็นอะไรเลยว่าเอามาลุง
ค่ะ แล้วก็มีให้เรามีผักบุ้ง
ปักบุงเนื้อเจ้าของมาเลยเร่อารอง
ใช่ไหมคะ อืม
<laughs> ว่าเพื่อไอ้นี่บ่านี่มันว่างใดพ้นผลิต กายใดนูก่อนแบบนั้น
ก็คือพืชที่เราปลูกอะค่ะ เรามีการ ดูระยะเวลาใช่ไหมคะว่าถ้าเมื่อไอ้ส่วนงอที่เราปลูกมะเขือมันหลายวันกว่ามันจะได้ผลผลิต
จ้ะ ได้วัน
เราก็เลยมาปลูกพืชที่อายุสั้นกว่า
จ้ะซึ่งพอดีได้จำได้ในหมู่บ้านได้ได้พนัน
เพื่อจะได้เก็บเกี่ยวได้ แหล่งผลิตเราตรงนี้ เพียงพอสำหรับคนในหมู่บ้านหรือว่าที่เขารับซื้อไหมคะ
แต่ความเพียงพอคือแต่คนในหมู่บ้านคือก็กับลูกกันช่วยหมากันแต่ว่าตามหลังกากันแต่ว่าเราจำได้นั่นก็กระดับทั้งหมดนะ มันจะเพียงพอ ส่วนมากในครัวเรือนก็จะมีทุกบ้านนั่นส่วนมากก็มัน แต่ว่าในหมู่บ้านมันก็เขียนก็ได้เราก็สามารถจำได้ ปักมันจะปลูกปักเล่นจะไม่ค่อยมี
ซึ่งในฐานะที่ว่าเราอะเป็นกลุ่มที่ทางเกษตรเข้ามาแนะนำมาค่ะ เมื่อสำนักงานเกษตรอำเภอกันตังนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานต่างๆมีเข้ามาสนับสนุนอะไรเราบ้าง
ก็มีหลายอย่างก็เป็น มาซ่อนเกี่ยวช่วยซ่อนการทำเชื้อไซโคโดมาแต่ก็มา แนะนำกัน เอาพืชผักต่างๆมา ลงให้ในปนันเลยมาแนะนำการวิธีการปลูก แต่การดูแลหลายสิ่งหลายอย่าง